สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับตอนค่ำๆแลงๆครับได้มาหอปู่ชีปะขาวปู่ตานะครับเนาะครับได้นำยอดปัจจัยได้ครับเด้อมื้อนี้ TFC เพิ่นโอนมาถวายปู่ครับจะมานำถวายให้ ปู่ชีปะขาวปู่ตาเนาะครับเนาะเพื่อร่วมสร้าง ปู่ท้าวเทพไปเวสสุวรรณหรือว่าประตูโค้งครับแอดก็ได้มานำมาตอนค่ำๆแลงๆมาถวายปู่นะครับเด้อครับก็ติดตามฟัง คำอวยพรจากปู่ว่าปู่เพิ่นจะให้แนวทางแบบใดก็ติดตามไปพร้อมยิ้มครับผม มาสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเป็นแลงวันที่8เนาะค่ะ
ครับผม
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณวรยาทามาศเนาะค่ะหรือว่า คุณทองยุ่นเนาะค่ะทองยุ่น ที่เพิ่น นี่ล่ะค่ะเพิ่นเปิดร้านนะคะร้าน เป็นหนึ่งโฟโต้การพิมพ์ว่าซั่นเพิ่นถ่ายเอกสารถ่ายรับทำป้ายพิมพ์ป้ายพิมพ์ผ้าป่าเนาะค่ะอยู่พู้นล่ะค่ะจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
เพิ่นฝากกีซ้อนมาเนาะค่ะ
โอ
<laughs> ฝากกีซ้อนฝากหน่อไม้แล้วก็ร่วมบุญนำ
้ครับ แนวปู่มักตัวขี้ซ้อน
ค่ะแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวเนาะค่ะให้สำเร็จได้ที่แม่ครูกำลังพาสร้างอยู่นี่ก็คือประตูโขงเนาะค่ะมื้อนี้ก็ไปถ่ายให้
ครับผม
FC เพิ่นเบิ่งอยู่แล้วก็นางนาคน้อยเนาะค่ะกับทีมนางรำ 3-4 คนนี่ล่ะก็ไปทำความสะอาดเนาะค่ะเพื่อว่ามื้ออื่นก็สิได้แห่ต้นเงิน
ครับผม
แล้วก็ FC ก็ยกมือสาธุไปนำกันเด้อค่ะเด้อรายชื่อรายเสียงก็เกแตงโมกับยิ้มแล้วรวยพร้อมทั้งน้องหญิงเนาะค่ะกำลังเขียนรายชื่อรายเสียงขึ้นให้มื้อนี้ค่ะคนก็ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้เพิ่นเจริญเจริญ
สาธุสาธุครับ
ครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเนาะค่ะสาธุสาธุค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ
สาธุครับ
คือได้ยินว่าแม่ครูพาเฮ็ดหยังเพิ่นก็อยากร่วมสร้างผู้มีเล็กมีน้อยมีร้อย200เนาะค่ะ
ครับผม
ก็เป็นบุญเป็นกุศลคือกันเนาะค่ะแม้นว่าเงินน้อยก็มากด้วยน้ำใจเนาะค่ะที่ได้มาร่วมบุญกับแม่ครูผลบุญนั้นก็สิตกแก่ผู้เฮ็ดผู้สร้างคือปู่ว่านั่นล่ะเฮาก็ขอพรไปนำกันแม่ครูก็วิงวอนปู่เนาะค่ะให้ปู่เมตตาลูกหลานชาวโลกเนาะค่ะผู้เพิ่นตกทุกข์ได้ยากผู้เพิ่นบ่มีอันจะกินเนาะค่ะบางคนโทรมาหาแม่ครูก็ จนไห้เนาะค่ะปลื้มปิติใจว่าได้คุยกับปู่ได้คุยกับแม่ครูว่าปู่ยังให้กำลังแรงใจลูกหลาน ผู้ลางคนจนสิสิ้นใจแล้วว่าซั่นว่าได้ยินเสียงปู่เทิงไห้เทิงหัวก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเนาะค่ะ
ครับผม
ต่อสู้กับชีวิตอย่าท้อเนาะค่ะถึงว่ามื้อนี้เราบ่มี มื้อหน้าอาจสิมีได้ถูๆไถๆให้ว่าเฮ็ดไปซะก่อนค่ะเพราะว่าช่วงนี้ดวงเราบ่ทันขึ้น ถูไถไปซะก่อนรอโชคเนาะค่ะรอโชควาสนา ถึงเวลาปู่สิผลักไสให้เนาะค่ะคือแม่ครูนี่ล่ะค่ะ ก็คือกัน แม่ครูก็ลูกบ้านเราคนอีสานบ้านเรากินข้าวเหนียวนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะก็ลำบากคือกันเนาะค่ะบ่แม่นว่าบ่ลำบากทุกคนลำบากหมดซั่วสิผ่านพ้นอุปสรรคมาได้เนาะค่ะบางเทื่อบางทีจนบ่มีเงินพู้นล่ะสิส่งงวดรถงวดลาค่าบ้านค่าช่องเนาะค่ะ
ครับ
ก็ยังมีมื้อดีสำหรับเราเนาะค่ะเพราะว่าเรายังต่อสู้พยุงไปเนาะค่ะ
ครับ
พยุงเจ้าของไปให้มันรอดค่ะ ให้ว่าคันเราบ่มีเราก็ผ่อนลงจักหน่อยเราแบบว่าพอให้เราอยู่ได้นั่นล่ะค่ะรอวันที่เราสิมีโชคค่ะจั่งใดก็บ่ทุกข์ตลอดไปแม่ครูผ่านพ้นมาแล้วค่ะจั่งใดก็ ถือว่าบ่ทุกข์ตลอดไปแม่ครูขอให้กำลังแรงใจนะคะสำหรับคนที่กำลังท้อถอยน้อยใจกับชีวิตดวงชะตาเนาะค่ะผู้ลางคนก็ตกงานเนาะค่ะช่วงนี้โควิดก็ระบาด นี่ล่ะค่ะก็อดทนจักหน่อยเนาะค่ะก็มีสิ่งเดียวที่โน้มน้าวจิตใจเราก็คือปู่เนาะค่ะปู่เพิ่นให้กำลังแรงใจลูกหลานให้ต่อสู้กับชีวิตค่ะอย่าท้อถอยอย่าน้อยใจบางเทื่อบางที งวดนี้อาจสิเป๊ะเนาะค่ะเนาะจั่งใดเอาก็รอติดตามเนาะค่ะรอติดตามคลิป เพราะว่าแม่ครูก็สินิมนต์ปู่คือเก่าเพราะว่าหาอาหารการกินเนาะค่ะหาให้ปู่เรียบร้อยเนาะค่ะที่เพิ่นฝากมาร่วมแรงร่วมใจเทิงผู้เพิ่นฝากแก้บนนำเนาะค่ะที่เพิ่นสมประสงค์แล้วที่เพิ่นบาบนปู่ไว้ ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะแม่ครูก็สิจัดการให้เด้อค่ะผู้ลางคนว่าเกรงใจแม่ครูว่าสัญญาณแม่ครูยากบ่เป็นหยังค่ะโทรมาได้เนาะค่ะถ้าแม่ครูบ่ติดก็โทรหาณัชชาพาโชคได้เด้อค่ะเด้อเป็นตัวแทนเพราะว่า บางเทื่อบางทีแม่ครูอาจสิยุ่งสิยากเนาะค่ะรับแขกรับคนก็บ่ได้รับโทรศัพท์ก็ขอโทษขออภัยหลายๆโทรหาน้องหญิงได้ค่ะสิสั่งหยังหรือว่าสิสั่งความไว้หรือว่าสิแก้บาแก้บนจั่งซี้เนาะค่ะก็เขียนรายชื่อรายเสียงเข้า LINE ไว้เลยค่ะเดี๋ยวแม่ครูว่างก็สิอ่านให้เด้อค่ะเด้อค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่
ครับสาธุสาธุครับ
ค่ะ สาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตารับขันรับวัดปัจจุปัจจัยลูกหลานร่วมสร้างเด้อปู่เด้อ เออ รับขันก่อนจะถือว่า มี เงินหนักพ่อเงินหนักนะค่าเงินหนักนะพ่อไม่ใช่เงินเบานะ อีนั่งหนักหน่อยว่ะ เดี๋ยวก็มีรางวัลใจเย็นใจเย็นไม่มีปัญหาหรอก ไม่ต้องหน้าโบสถ์หรอก
<laughs>
พักแรงฮะ
ครับผม
เอาละกลุ่มเงินต้นข้ามพักก่อนว่าจังไร เอาพอรับให้เราแล้วลูกเด้อบาดนี้ไปแห่เด้อมืออื่นเด้อให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานโชคถูกโชคเข้าดำรำรวยรวยถูกหวยทุกคน
ครับผม
แล้วลูกเด้อ
ต้นหนึ่งทั้งสายพี่ปู
ปูทางนี้จ้ะปู
เอาถ้ามีอีกอาทิตย์โทปฏิโทปฏิท้ารวมแรงรวมใจปัจจุปัจใจรวมทางประตูโขงแล้วลูกเด้อ
ครับผม ครับ
ให้ลูกหลานจะเริ่มให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาร่วมกันสั่งทั้งที่เรา
สาธุสาธุ
มาจังที่ทำเลยแล้วลูกเด้อ
เอาปูทางนี้ปู
อัน บ้านนี้ขวาเหรอ
ครับของยิ้มแล้วรวยกับแตงโมครับ
อันนี้เลี้ยงเราไว้กับแตงโมลูกเรามาคือถั่วจันโตโกมาเป็นตาฉะอ่อน
FC เพิ่นอยากสร้างร่วมปูครับ
ดีหลายดีหลายมาลูกเนาะ
ครับ
ผ่านทางช่อง ยิ้มแล้วรวย
ครับผม
แตงโมก็รวยคือกัน
<laughs>
พอเอที่รวยคือพ่อแม่ แตงโมถึงรวยน้ำว่าพอรวยน้ำกัน เราจะรวยไปด้วยกันคุณนะ
สาธุสาธุปู สาธุสาธุปู
ลูกหลานได้ร่วมถวายร่วมแรงร่วมใจนะลูกเนาะ
ครับ
ได้ว่าทางบุญทางกุศลเอาดีร้ายดีร้ายจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อเพิ่มผู้รักมาก เพิ่มผู้ฝากมาก ให้จะเริ่มคือผู้ทุกคนที่ได้ร่วมทางในครั้งนี้แล้วลูกเด้อที่ได้รู้หลักรางวัลจะใจนอนแล้วก็จะนอนใจ
สาธุ ครับเอา
ปูทางซ้ายจ้ะปู
ของน้องครับ
ใช่บ่เนี่ย
น้องฮักซ่าครับ
อันนี้ของอีนางรักษาพาโทษ
ครับ
พา ว่าดูได้เป็นมือปาที่ท้าแดงเติมคือว่ะ
<laughs>
แดงเติมคือ650ว่ะ
อืม
10650นะพ่อยอดวันนี้ปาที่เท้าปาที่ท้าที่ได้รางวัลอีกละ อีนางรัชชายังเขาใช้ได้กิ๊กอีกนะ เอาอีกแล้วอีพอแตกแต่เงินวะ ได้คือได้เสียงกับมูลอุ่ยปุย ทักแรง มันเปล่าพอว่าท่านเบิ้งโตแน่นอนก็ได้ เห็นคือเก่าแว่นทิพย์เห็นนะ นะ ให้ลูกหลานไม่โฉกไม่ราบไม่โฉกไม่หวานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ
สาธุ
เฮงเฮงรวยรวยทุกผู้ทุกคนโชคโชคหมานหมาน มา
สาธุ
จะ
แก้บนจ้ะปู
แก มาถึงบ่เท่าคุณได้ คุยน้องไม่โทรมาที่ตอนปลารถบาดโทษนะโกโก้กัดบักพริกไทยบักพริกไม่เขียวนะ ป้าที่โทรมาแถบคักแถบ มาคือหูจักแค่เถอะ แม่งกี่ช้อนกับไม่เนาะ แม่งกี่ช้อนไปตาชะอ่อนไปนาเขาว่า
อืม
ไปน้ำเอาน้ำขี้ตม เขามือเนี่ยว่าได้น้ำดอกพอมันบีบมากหมดว่าท่าน
รุ่นนี้เขาเฮ็ดทำไมไหมเขาเฮ็ดมีหน่วยไฟน้ำมันแรงมาต่อมาถ่าย เป็นจังสันเนาะ เฮ็ดได้เมื่อทุกอย่างทุกแน่ ทั้งแกงผักหวาน แกงผักหวานกับแค่ ของ อาหารอีสานบ้านเฮาแกงผักหวานใช้เห็ดกระด้าง ใช้ดอกผักติ้ว ใช้ไข่มดแดงโชโกโกแค่คือกัน อีนางราว่า ตำผักหวานหมกไข่ไข่ เขาทาร้ายกินง่ายเนาะ เสียทีเค็มไปหน่อย <laughs> เค็มหวาน บ่หวานหน่อยว่าเค็มค่ะเนาะ เนาะอีนางหนักหน่อยเนาะ น่ะอีนางหนักหน่อยนั่นเนาะ เค็มอีหลีพอประกาศตีว่า พอสิตีเนาะมันเค็มเนาะ แต่ว่ากับไข่ก็อีนางสมพรเฮ็ดอยู่ อีนางสมพรเฮ็ดแห้งกินบ่ได้
<laughs>
เอ้าใช่เจ้าผัวเพิ่นมาว่าเป็นท่าอีนางสมพรก็ได้ไข่แรงจะวากวากวากอยู่ เมื่อไรบ่สิเอาชุดทหารมาหาว่า สิใช้เต้นให้ว่า
<laughs>
ชุดทหาร เท่รอว่าท่านว่า ลูกหลานได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะลูกเนาะ
ครับ
ได้ทางประตูโค้งให้ทำเล็กเทสแต่ว่าก็ต้องรอเวลาเด้อพอเด้อทางเขาว่ามันหุ่นเล็กได้ว่าทางคอยเป็นคอยไปพอว่าได้ว่าไหน คอยทางไปเรื่อยๆกำแพงวัดขุนเน่าขาดราด ความเน่าจักเมฆรู้ว่าท่านไปวัดอยู่ สงสัยงวดถึงว่านี่นะจักถึงไปวัด ถามรักมืออื่นมา เราอย่างมืออื่นนั่งไปตู้ไปใจไปร่วมถวายมาลูกเนาะไปร่วมถวายทางประตูโค้งว่าทาง เพิ่นผ้าทางห้างผู้ขากาทางว่าอีพอว่าทางคือไปแห่ต้นเงินกับไปว่าได ฝากได้คิดได้ใจไปตู้ไปใจร่วมทางมานะว่าทาง
ครับ
ให้เป็นกุศลผลบุญนะลูกเนาะผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ ผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้ ยิ่งให้ยิ่งรวยนะลูกนะ อันนี้พอมีคาถาหนึ่ง ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งเอายิ่งจน <laughs> ค่ะแน่เนาะ
<laughs>
คาถา มีคาถาของด้วยคาถากลับกันนะ
ครับผม
ยิ่งให้ยิ่งรวย ยิ่งเอายิ่งจน <laughs> มีเนาะ
คาถา คาถาปู่ได้ย้านเลย
มาร้องเบิ้งทันแล้ว
แฮ่งเอาแฮ่งสิได้บ่ได้
ร้องเบิ้งทันแล้ว อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของก็ร้องเบิ้งทันแล้ว ของไม่ใช่ของตัวเอง ยิ่งเอายิ่งจนว่าเขาพอเห็นไปรักบอกม่วงเขา
ครับ
กำน้ำถนอมเขามีกล้องวงจร นางว่าแห้งเอาแห้งโกน บักม่วง5 บาทก็ชื่อได้10 บาทก็ชื่อได้ ไปเอาของเขาก็เอาพวกเอาเกินเอาเป็นกระตาง เมื่อเป็นมือ เห็นว่าโจรว่าบาท
ปาก
พ่อถือเปรียบเทียบบักม่วง แม่แต่คนบ่เห็นนะ บักม่วงอ่ะ โอ้จ้างก็บ่เห็นบ่มาจักเทือว่าทาง ไปรักเอาเขานะเอาถือแล้วหนาเฮ็ดเพ้อเวอร์ เธอหนาชู้ตาป่านหนังได้ล่ะ เอาของคนน่ะนะ ห้างนั่นไปเบิ่งกองเบิ่งจอนบ่หาแต่เบิ่งงามนามันเฮ็ดอยู่จังซี่ว่าซั่น งานเราพอว่าบาปกรรมไม่เกิด คนไม่เห็นกล้องเห็นนะ ไงยังบาป มาเห็นไปนา ยังบาปแทนที่ที่ชื่อกิน10 บาทมันวะ
ครับ
ไปเสียไปมือ เสียน้อยเสียยากเขาว่าเสียมากทำไมมันเสียง่ายจังบ่เสียบ่ได้แล้วถือไปนอนในคุก บักม่วงเป็นพิษเป็นไข้เนาะ เพราะฉะนั้น นี่แหละพอเคยสอนลูกเคยสอนหลาน ให้พิจารณาตัวเองให้พิจารณาชมตัวเองอย่าให้มารครอบงำอย่าไปน้ำมานนะลูกเด้อมันคือดึงเข้าตกนรกหมกใหม่นะ
ครับ ครับ
ทิ้งไรบ่ดับบ่ดีพอเคยบอกเคยสอนเคยเปลี่ยนลูกเปลี่ยนหลาน จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ใช่ไหมยิ้มแล้วรวย
ครับ
ดูเสียงหน้ากับมีความสุขได้เพราะว่าเสียงหน้าเฮาแม่นบ่
ครับผม
กินน้ำจะขอกะกินแค่ได้ ไม่ได้ไปรักเอาของคน ขั้นรักของคนทั้งกินทั้งดานเขาหูกะ ทั้งเสียงเป็นจังทันได้ เพราะฉะนั้น จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เข้าใจว่าอีนักนะคะ
เข้าใจจ้ะปู่
บ่พอใจดอกพ่อแขวมันเน่าสิไปเฮ็ดแขวมัน อาจจะได้แขวมันยิ่งเราบ่พอใจจักในขั้นแขวมันบองว่าท่านว่า อันนี้กับคนรักก่อแล้วนี่คือหรอก สิไปเฮ็ดแขวว่าท่าน อยากได้แขวงามพอว่าท่านดังมากกับแม่ว่าท่าน ให้พ่อใจจังไหนพ่อใจไม่สิ่งที่ตัวเองไม่รู้เดี๋ยวว่างดังติดยุ่งแถวที่โชว์คุณ ว่าถือพ่อใจอะไรจังไหนกะเฮ็ดให้มันโด่งๆขึ้น อันนั้นพ่อกับว่าเถียง ไม่ได้ไปรักไผ่เราดังก็ได้ แขวก็ไม่ได้รักไผ่ว่าท่าน ได้ให้พ่อใจถ้าพ่อดังแหมบแหมบแขวว่องๆว่าท่านให้ไปเถิมจักบาทแล้วเถอะ คักแน่เนาะ สังคมยุคใหม่ว่าท่าน มีแต่รุ่นแต่งเถิมต่อเติมได้พอหน้าอกเป็นหน้าอกได้พอว่าท่าน แต่ว่าขั้นไปมองเช้าเถิด
อืมสาวสูงอีกแล้ว
ย หน้าอกเป็นหน้าอกถ่ายไปถ่าย ถ่ายรามรามคนนี้ มันว่าไม่ธรรมดาได้นางชื่อๆมีคนวิ่งให้กินนะ หมดหรือยังครับป่าผู้นี้ว่าจังสี่แม่ มันเป็นตะทะอ่อนใครก็อีกบานดูได้ อีกบานว่าเป็นทาเรื่องแม่กระนำเขาว่าตักให้กิน ที่ข้างคักที่ข้างไงแต่อ่อนว่าท่านเอากันนี่นะ มาคือฉันยังเกี่ยงตัวเมียผู้ขามาคือผู้งามแต่ว่าค่ะ ผู้ว่าว่าเลยนั่งสิว่าให้ฟังว่า ตักน้ำใช้ขันมา โอ้ยถ้าอ่อนกันว่า